แต่งมาเดือนนึงแล้ว
ก็สามก็ไม่เจอกันเลยไง
แห้งเลย
เอากระหอมเมื่อไหร่เนี่ยอยู่
แห้งเลย
แห้งอะไร อากาศอากาศหนาวเหรอ
อากาศหนาวมากไม่มีคนกอดเลยผิวแห้งไปหมดเลยผิวแห้งไปหมด
อันนี้เล่ารู้อ่ะเนี่ย อันนี้เล่ารู้อ่ะ
เราว่ามันเศร้านะจริงๆมันเศร้ามากเลยค่ะเพราะว่าพอแต่งงานปุ๊บรุ่งเช้าปุ๊บก็คือทำงานเลยค่ะไม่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 ได้แบบแต่งงานปุ๊บแล้วก็
ตื่นเช้ามาแล้วก็ทำอาหารเช้า
ตื่นเช้ามาทำอาหารเช้าให้สามี
อุ้ยสามีเต็มปากเลยอ่ะ
นอน อุ้ยไม่แทบล้ม ใช่ค่ะก็ไม่มี moment นั้นเลยค่ะเป็น moment ที่ตื่นมาก็ไปดูแลเด็กไปทำงานไปเข้าประชุมอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ หวังว่า สามสิบสามเอ็ดหนึ่งสองเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกัน
เขาดาวกันเหรอ
ค่ะใช่
เป็นไงบ้างกับคำว่าสามีเต็มปาก
สนุกมากเรียกกันทั้งวัน
อธิบายที่สนุกเท่ากับ
ปวด ไม่จะล้มไปแล้ว
มันสนุกยังไงมากกว่าความเป็นแฟนยังไง
สนุกมากค่ะมันรักแบบเปิดเผย
เออ วันหนึ่งเราเรียกกันกี่ครั้ง
มันเดินเดินทางถนนมันก็จุ๊บกันเลยใช่ แล้วเขาก็เรียกเราเมียจ๋าเมียจ๋า
เราเรียกเขาว่าอะไรคะ
เขาเรียกเขาผัว
เออมันมีความเขินไหมช่วงแรกมันมีความเขินไหม
ผัวขาเหรอ
เปลี่ยนชื่อในโทรศัพท์ว่าผัวแล้ว
ภาษาไทยด้วยภาษาไทยด้วย
ฮะ
ภาษาไทยด้วย
ภาษาไทยสิคะ
ไม่ฮันนี่ไม่เลยเหรอนี่คือไทยแท้มากเลยนะผัวขาเนี่ย
แฟนคลับนะคะถ้าพี่เต๋อถ้าพี่เต๋อโทรมาซูมมือถือได้เลย
เขาพิมพ์ว่า
ผัว
ไปถึงว่าพี่เต๋อพิมพ์
พี่เต๋อได้แล้วเมลก็เมียนะ
มันเป็นยังไงบ้าง เป็นไงหนึ่งเดือนจากการที่ตื่นมาแล้วมีสามี
ใช่
นอนข้างๆเราอ่ะ
มันไม่ค่อยได้เหมือนก่อนหนึ่งเดือนนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน
อ่ะ
เพราะหนูอยู่เมืองนอกสิบห้าวัน
เออ
โอ้ชีวิตหนูล่ะลูก อันนี้คือยังไง อันนี้หนู ไม่เวลาหนูอยู่ห่างแฟนหนูคิดถึงจะตายเลยใช่ไหมลูก
เพราะเขาก็คิดถึง ใจจะขาด เออ ตายเหมือนกันคนนี้
พี่ก็คิดถึงแต่ไม่ขนาดหนูคิดถึงแฟนไงถ้าหนูคิดถึงแฟนอาจจะเบอร์นั้นแต่พี่พี่โอเคอยู่พี่โอเคเพราะว่าทำงานต่างประเทศบ่อยห่างกันบ่อยค่ะ
อ่า อย่างนี้ไม่เจอสิบห้าวันกลับมาเราจะต้องแบบจัดเออหมายถึงว่าหมายถึงว่าเสิร์ฟอาหารหรือว่ายังไงบ้าง
เติมเต็มยังไง
โอ้ไม่มีเลยหายไปสิบห้าวันคิดถึงหมามากเลย
แล้ว
กลับมาเติมหมา
เอา สามีแล้วเติมยังไง
สามีก็เดี๋ยวเขาเล่นบาสแล้วค่อยกลับบ้าน
อ่า
มันมันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นเลยค่ะคือมัน พี่หิวไหม
ก็นี่ก็นั่งดูนั่งดูเรียลิตี้ นั่งดูเรียลิตี้ผัวจ๋าเมียจ๋าอยู่
ไม่แบ่งเลยเหรอ
ไม่แบ่งเลยไม่แบ่ง
ป่วยเพราะว่าพี่ใหม่ไปทำงานแบบไม่มียาใจ
เขาไม่มีคนดูแล ก
ใช่ใช่ไหมจ๊ะ
เก็บเลยเหรอ
ก็ <laughs>
แก แกใจกลับมาแล้วเฮียเขายังไง
หนู คือเขาก็เขาป่วยแล้วเขาไม่ชอบกินยาตามสไตล์ผู้สูงวัยที่ชอบหายเอง จะมีความแบบชอบหายเองอะค่ะหมายถึงว่าไม่อยากกินยาเยอะเดี๋ยวดื้ออะไรอย่างเงี้ยใครเป็นแบบนั้นไหมไม่แน่ใจ
อ่าใช่เขาไม่ค่อยกิน
เขาไม่ค่อยกินค่ะสมัยเองก็จะเป็นคน list ว่าพี่ยังไม่ซื้อนะห้าอย่างเนี้ยแล้วจะหายอะไรเงี้ยก็ก็จะประมาณว่าบอกไปแค่นั้นเองอะค่ะ
อ่า อ่าพี่ถามใน part ของสามีภรรยาพอมันเป็นกันแล้วว่ามันต้องปฏิบัติหน้าที่กันยังไงหรือทำว่าเออเนี่ยคือหน้าที่ของภรรยาหน้าที่ของสามีที่ทำ เป็นยิ้มนานสิ
อ่ะเดี๋ยว หนูจะบอกความจริงให้ทุกคนฟังนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นภรรยาสมัยใหม่หรือเปล่าเป็น gen gen นี้อะค่ะแล้วเราเป็น working woman หนูยังคุยกับพี่เต๋อเลยว่าพี่เต๋อจ๋าตั้งแต่เราแต่งงานกันมาเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเนาะเหมือนเดิมทุกอย่าง ใช่ค่ะก็คือหนูกับพี่เต๋อทำงานยังไงก็เหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่มีแผนมีลูกแน่นอนนะคะถ้าจะถามเรื่องนี้นะคะ
ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ให้โอกาสคำถามต่อไปเลย
ไม่มีลูกแน่นอนนะคะตอนนี้ถ้าออกมาก็จะดันกลับเข้าไปนะคะ ใช่เพราะว่าเพราะว่ามีไม่ได้เพราะว่าตัวใหม่เองมีสิ่งที่จะต้องทำอย่างเล่นปีปีหน้าเนี่ยต้องเล่นคุณยายวรนาถ ถ้ามีขึ้นมาแย่เลย
เป็นคุณนายเวอร์ชั่นใหม่
ไม่ไม่ หนูอย่าสู้พี่อย่าสู้หนูพี่อย่าสู้หนูเลยหนูหนู plan ไว้แล้วว่าหนูหนูไม่สามารถจริงๆค่ะเพราะว่ายัง ยังมีงานอีกเนี่ยสองปีเนี่ยต้องถ้าลูกมาก็คือจะบอกลูกหยุดก่อน